สวัสดีค่ะ พับกุหลาบเสร็จแล้วมาเข้าช่อง่ายๆกันนะคะ ดอกนี้ใช้ธนบัตร 5 ใบ มูลค่า 500 บาท ถ้าเราเข้าช่อแบบนี้ก็บวกไปอีก 200 สามารถขาย 700 บาทได้เลยนะคะ ดอกกุหลาบของเราค่ะ นำมาตกแต่งด้วย ดอกคัตเตอร์พลาสติกสีขาวนำมาประดับเพิ่มแบบนี้นะคะ ดึงฟอลลาเทปให้ยืดออกแล้วพันติดกับดอกกุหลาบค่ะ ติดให้รอบๆดอกนะคะ ถ้าเราแต่งด้วยดอก คัตเตอร์ก็จะดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ใบกุหลาบ เพิ่มไปอีกค่ะ ใช้มือค่อยๆแต่งกลีบกุหลาบนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ จัดดอกคัตเตอร์ให้รอบๆดอกค่ะ จากนั้นเราจะนำพลาสติกสีแดงห่อดอกไม้นะคะ นำมาพับ เข้าหากันแบบนี้ค่ะ พับด้านขวาด้านซ้ายเข้ามาแล้วติดด้วยเทปใส จากนั้นพลิกกลับด้านนะคะ นำดอกกุหลาบวางตรงกลาง จับด้านขวาด้านซ้ายเข้ามาแล้วเราก็ติดด้วยเทปใสนะคะ ใช้มือบีบไว้ ใช้มือบีบก้านช่อด้านล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นนำ พลาสติกห่อช่อดอกไม้พิมพ์ลาย สีที่เราชอบนะคะ ถ้าสีอ่อนกว่าก็จะดีค่ะ ตัดครึ่ง พับด้านขวาด้านซ้ายเข้ามา ไม่ต้องชนกันนะคะ พับแบบนี้แล้วก็ติดด้วยเทปใส เนี่ยค่ะ ไม่ต้องให้ชนกันนะคะ ทั้งสองข้าง พับด้านซ้ายเข้ามา พับด้านขวาเข้ามา พลิกกลับด้าน แล้วนำมาแต่งช่อของเราด้านข้าง ด้านซ้ายก่อนนะคะ จากนั้นด้านขวา ใช้มือบีบ ด้านล่างของช่อ ติดด้วยเทปใสค่ะ จากนั้นนำพลาสติกใสห่อช่อดอกไม้มาหุ้มนะคะ หุ้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดด้วยเทปใส แต่งช่อด้านบนด้วยป่านเคซี่สีแดงตัด 30 x 30 เซนติเมตรนะคะ วางทะแยงมุม ติดเทปใสด้านหลังค่ะ จากนั้นใช้ลามี่เม็ดโฟมสีแดงนะคะ นำมาตัดโดยใช้กระดาษ A4 วางทาบค่ะ วางทาบแบบนี้ แล้วก็ตัดจำนวน 3 แผ่นนะคะ ได้ 3 แผ่นแล้ว เรามาจับจีบตรงกลางแบบนี้ค่ะ จับจีบ แล้วก็ติดด้วยเทปใสนะคะ ถ้าใครมียางวงก็ใช้ยางวงนะคะ ติดด้วยเทปใส ด้านขวา ด้านซ้าย แล้วก็ตรงหน้าช่อนะคะ ให้รอบช่อจับจีบค่ะ ถ้าเราหัดทำตอนแรกก็ค่อยๆทำช้าๆนะคะ ใช้มือแต่งลามี่ให้เท่ากันนะคะ แผ่นที่3 เราจับจีบ วางเหมือนเดิมค่ะ วางตรงๆแบบนี้ แล้วค่อยๆจับจีบไป แล้วนำมาติดด้านหน้าช่อค่ะ ติดด้วยเทปใสนะคะ จากนั้นนำริบบิ้นลวดมามัดให้แน่นค่ะ ดึงริบบิ้นลวดมัดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมามัดโบกันค่ะ นำริบบิ้นสีชมพูอันเล็กนะคะ วางทับบนริบบิ้นสีแดง ปล่อยชายให้ยาวหน่อยนะคะ จับริบบิ้นให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ทางด้านขวาและอยู่ใต้เส้นสั้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆจับปลายริบบิ้นด้านขวาวนมาด้านซ้ายนะคะ จะได้หูโบคล้ายกับเลข8แบบนี้เลย ถ้าเรายังไม่เก่งก็ใช้แม็กมาเย็บไว้ก่อนนะคะ ตรงกลาง จากนั้นจับปลายริบบิ้นด้านซ้ายวนขึ้นไปทางด้านขวา แล้วจับปลายริบบิ้นด้านขวาวนกลับมาด้านล่างค่ะ ได้เป็นเลข8 2ตัวนะคะ จับปลายริบบิ้นด้านล่างวนกลับขึ้นไปด้านบนอีก แล้วจับปลายริบบิ้นด้านบนวนมาทางขวา ซ้อนใต้ชิ้นงานค่ะ ให้ปลายริบบิ้นอยู่ทางซ้ายนะคะ ได้เป็นเลข8 3ตัว เป็นโบ6หูค่ะ มัดด้วยริบบิ้นลวดใช้มือบีบตรงกลางนะคะ แล้วก็มัดด้วยริบบิ้นลวดให้แน่น แบบนี้ค่ะ เราใช้มือของเราค่อยๆจัดแต่งโบให้สวยงามนะคะ จากนั้นติดด้วยเส้นมุกนะคะ ติดที่ด้านล่างของโบ พันด้วยริบบิ้นลวดค่ะ ใช้มือบิดริบบิ้นลวด ให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วเราจะแต่งด้านบนของโบด้วยริบบิ้นสีโอรสค่ะ จับริบบิ้นโดยให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ทางด้านขวาและอยู่ใต้เส้นสั้น จับปลายริบบิ้นด้านขวาวนมาทางด้านซ้ายได้เลข8แล้วนะคะ จับปลายริบบิ้นด้านซ้ายวนขึ้นไปด้านขวา จากนั้นจับปลายริบบิ้นด้านขวาวนกลับมาด้านล่างเลข8 2ตัวแล้วค่ะ จับปลายริบบิ้นด้านล่างวนกลับขึ้นไปด้านบน แล้วก็วนกลับมาด้านล่างอีกครั้งนะคะ ได้เป็นเลข8 3ตัว หรือได้เป็นโบ6หู ใช้มือจับจีบตรงกลางนะคะ บีบให้แน่นแบบนี้ แล้วนำมามัดด้านบนของโบค่ะ ถ้าใครกลัวหลุดก็ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนนะคะ แล้วมัดให้แน่นด้วยริบบิ้นลวดค่ะ บิดริบบิ้นลวดให้แน่น แบบนี้ค่ะ นำริบบิ้นสีแดงมามัด ที่ช่อก่อนนะคะ ตรงกลางลามี่โฟม มัดให้แน่นดึงให้ตึงนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ ปล่อยให้ชายยาวออกมา แล้วนำโบของเราที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มามัดด้านบน มัดแล้วใช้มือจัดแต่งให้สวยงามนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นทุกเส้นนะคะ ให้เป็นแฉกสามเหลี่ยม ริบบิ้นของเราก็จะไม่ลุ่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่อกุหลาบธนบัตร เข้าช่อแบบนี้ สามารถมอบให้บัณฑิตในงานรับปริญญา บัณฑิตน้อยหรืองานปัจฉิมนิเทศนะคะ ถ้าเราทำขายก็บวกราคาค่าทำช่อเข้าไป 150 ถึง 200 บาทค่ะ ช่อนี้ก็จะขายได้ประมาณ 700 บาท ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ